เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2023 คู่บ่าวสาวเพิ่งแต่งงานใหม่ เดินทางไปเช็คอินที่รีสอร์ทริมทะเลอันเงียบสงบในรัฐฟลอริดา เพื่อมาฮันนีมูนกันผู้หญิงวัย 29 ปีชื่อเอเลนา ริเวราเป็นหญิงข้ามเพศที่เปลี่ยนเพศอย่างถูกกฎหมายมาแล้วหลายปีเธอ เพิ่งแต่งงานกับแดเนียล คาร์เตอร์ชายวัย 31 ปีคนงานก่อสร้างจากจอร์เจียทั้งคู่เจอกันในแอปหาคู่คบกันประมาณ 1 ปีก่อนตัดสินใจแต่งงานแต่แดเนียลไม่เคยได้รับรู้รายละเอียดเกี่ยวกับอดีตหรือตัวตนที่แท้จริงของเอเลนาอย่างละเอียด สิ่งที่เริ่มต้นจากวันหยุดโรแมนติกกำลังจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมรุนแรงที่ทำให้ชุมชนท้องถิ่นช็อกเอเลนา ริเวราเกิดที่ซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส ตั้งแต่เด็กเธอรู้สึกว่าตัวเองต่างจากเด็กผู้ชายคนอื่นเมื่อโตขึ้นเธอยิ่งแน่ใจในตัวตนของตัวเองตอนอายุ 22 ปีเธอเริ่มกระบวนการเปลี่ยนเพศตอนอายุ 26 ปีเธอเสร็จสิ้น การเปลี่ยนเพศทางการแพทย์และเปลี่ยนชื่อ เพศในเอกสารราชการทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายเอเลนาทำงานฟรีแลนซ์กราฟิกดีไซเนอร์ทำให้เธอใช้ชีวิตอิสระ และค่อนข้างส่วนตัวเพื่อน และเพื่อนร่วมงานรู้จักเธอในฐานะคนเงียบๆใจดี และทุ่มเทกับงานมากสัว นแดเนียล คาร์เตอร์เติบโตในเมืองเล็กๆ ทางใต้ของจอร์เจียในครอบครัวอนุรักษ์นิยมเขาทำงานก่อสร้างหนักๆ เพื่อนร่วมงานมองเขาเป็นคนขยัน และไว้ใจได้แดเนียลไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียแต่บางครั้งก็ใช้แอปหาคู่เขาบอกเสมอว่าตัวเอง ให้ค่ากับความซื่อสัตย์และความภักดี ในความสัมพันธ์มากที่สุดกุมภาพันธ์ 2022 แดเนียลกับเอเลนามาเจอกันในแอปหาคู่คุยกันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนจะกลายเป็นวิดีโอคอลและส่งข้อความกันตลอดเอเลนาเลือกที่จะไม่เปิดเผยว่าเธอเป็นหญิงข้ามเพศตั้งแต่แรก เพราะกลัวถูกปฏิเสธเธอคิดว่าจะรอจนความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นกว่านี้เวลาผ่านไปเธอเชื่อว่าแดเนียลรักเธอในแบบที่เธอเป็นจริงๆ และกลัวว่าถ้าเปิดเผยแล้วทุกอย่างจะพังความสัมพันธ์ค่อยๆแน่นแฟ้นขึ้นทั้งคู่บินไปหาคุณกันหลายครั้งแม้พื้นฐานและนิสัยจะต่างกัน แต่ทั้งสองมีค่านิยมคล้ายกันเรื่องครอบครัวความไว้วางใจ และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันปลายปี 2022 แดเนียลขอเอเลนาแต่งงานที่ร้านอาหารในจอร์เจียเธอตอบตกลงอย่างดีใจ แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดเผยความจริงต้นมีนาคม 2023 ทั้งคู่จัดพิธีแต่งงานเล็กๆ มีแต่เพื่อนสนิท และญาติไม่กี่คนฝั่งเอเลนามีแต่เพื่อนจากที่ทำงาน ฝั่งแดเนียลมีญาติแค่ไม่กี่คนหลังพิธีเสร็จ ทั้งคู่ตัดสินใจไปฮันนีมูนที่รีสอร์ทริมทะเลเงียบสงบในเคลียร์วอเตอร์บีชฟลอริดาจองไว้ 5 คืนภายนอกทุกอย่างดูปกติทั้งคู่ดูมีความสุขและผ่อนคลายพนักงานโรงแรมบอกว่า ทั้งสองสุภาพ และดูรักกันดีเอเลนาชอบนั่งสเก็ตภาพตรงระเบียงตอนเช้าแดเนียลชอบเดินเล่นริมหาดถ่ายรูปด้วยกันไปกินร้านอาหารทะเล ดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นแขกคนอื่นๆ ในรีสอร์ทบอกว่าดูเป็นคู่บ่าวสาวที่กำลังมีความสุขกับสัปดาห์แรกของชีวิตแต่งงานจริงๆ 3 วันแรก ไม่มีสัญญาณความขัดแย้งชัดเจนเห็นทั้งคู่หัว เราะตอนกินข้าวเช้าดื่มด้วยกันที่รีสอร์ทเอเลนาโพสต์รูปลงโซเชียลส่วนตัวแค่ไม่กี่รูปเธอ ไม่ได้เล่าให้ใครฟังว่าตัวเองกังวล หรือกลัวอะไรแดเนียลก็ดูสงบและพอใจแต่บางจังหวะเขาดูเงียบกว่าปกติ โดยเฉพาะหลังจากคุยกันในห้องนานๆ มีพนักงานคนหนึ่งเห็นแดเนียลดูเศร้าหลังโทรศัพท์วันส่วนเอเลนายังคงทำตัวปกติคุยกับพนักงาน และแขกคนอื่น อย่างสุภาพแต่ที่เอเลนาไม่รู้คือกำลังมีเหตุการณ์เล็กๆ ค่อยๆ เกิดขึ้นบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปแม้ภายนอกยังดูไม่ผิดปกติสถานที่ที่ควรเป็นการเฉลิมฉลองกำลังจะกลายเป็นสถานที่ กิจอาชญากรรมรุนแรงที่จุดประเด็นเรื่องตัวตนความไว้ใจ และความกลัววันที่ 4 ของฮันนีมูนทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนตอนเช้ายังเหมือนเดิมกินข้าวเช้าบนระเบียงเปิดโล่งเอเลนาสั่งกาแฟกับผลไม้ตามปกติแต่แดเนียลเงียบมากจ้องทะเลพนักงานสังเกตเห็นว่า เขาดูห่างเหินเอเลนาพยายามชวนคุยเบาๆ มีอะไรหรือเปล่า แดเนียลส่ายหน้าบอกแค่เหนื่อย หลังอาหารเช้ากลับเข้าห้องเอเลนาไปอาบน้ำแดเนียลนั่งที่ขอบเตียงเลื่อนดูแล็ปท็อปของเอเลนาเธอมักทิ้งไว้เปิดเพื่อทำงาน ไม่แน่ชัดว่า เขาเจอโดยบังเอิญ หรือตั้งใจค้นแต่ตำรวจยืนยันภายหลังว่า เขาเจอเอกสารการแพทย์เก่าในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดจดหมายจากคลินิกเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนเพศเมื่อหลายปีก่อน มีช่วงเวลาเงียบที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าแดเนียลนั่งอยู่นานแค่ไหนเอเลนาออกมาจากห้องน้ำแล้วสัมผัสได้ทันที ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแดเนียลนั่งตัวแข็งแล็ปท็อปยังเปิดค้างอยู่หน้าไร้สีตา แต่ตาจ้องเขม็งเอเลนาถามเบาๆ เจออะไรหรือเปล่า แดเนียลไม่ตอบทันทีแล้วเขาปิดแล็ปท็อปช้าๆมองเธอ มีอะไรที่เธออยากบอกฉันไหม เสียงสงบแต่เย็นเยือกเอเลนาชะงักเธอเคยจินตนาการโมเมนต์นี้ไว้หลายครั้งแต่ไม่ เคยคิดว่าจะมาแบบนี้เธอนั่งลงข้างๆสั่นเล็กน้อย แดเนียล ฉันตั้งใจจะบอก ฉันกลัวกลัวอะไร กลัวฉันเหรอ เอเลนาพยักหน้า ฉันไม่อยากเสียเธอ ฉันคิดว่าจะบอกตอนที่เวลาถูกต้อง แดเนียลลุกขึ้นเดินไปมาในห้องไม่ตะโกน แต่ความตึงเครียดในอากาศหนักอึ้งแล้ว ยังมีอะไรอีกที่ฉันไม่รู้ ครอบครัวฉันรู้ไหม เพื่อนเธอรู้ไหมว่าฉันแต่งงานกับใคร เอเลนาตอบไม่มีใครโกหกนาย ฉันยังเป็นคนเดิมที่นายรัก แต่สำหรับแดเนียลทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วบ่ายนั้นแดเนียลออกจากรีสอร์ทคนเดียวเอเลนารออยู่คิดว่าเขาคงต้องการพื้น นี่เธอส่งข้อความและโทรไปแต่เขาไม่รับเธอนั่งที่ระเบียงมองคลื่นกังวลใจเย็นนั้นแดเนียลกลับมาดูสงบกว่าเดิมแต่ห่างเหินกว่าเดิมทั้งคู่นั่งเงียบกันพักใหญ่เขาถามเรื่องอดีตของเธอว่าเริ่มเปลี่ยนเพศเมื่อไหร่มีใครรู้บ้าง และตั้งใจจะบอกเขาหลังแต่งงานใช่ไหมเอเลนาตอบตามตรงว่า เธออยากบอกก่อนแต่งแต่หาความกล้าไม่เจอฉันไม่อยากเสียเธอ เธอพูดซ้ำแดเนียลไม่ได้ตะโกน หรือด่าแค่ฟังสีหน้าเรียบเฉยก่อนนอนเขาบอกว่าเหนื่อยอยากนอนเร็วเอเลนาตกลง หวังว่าพรุ่งนี้จะได้คุยกันใหม่ แต่บางอย่างได้แตกสลายไปแล้วคืนนะ นาแดเนียลนอนไม่หลับกล้องวงจรปิดจับภาพเขาเดินออกไปเดินริมหาดคนเดียวหลังเที่ยงคืนกว่าชั่วโมงกว่านั่งมองทะเลมือล้วงกระเป๋าพอกลับมาเอ เลน่าหลับไปแล้วเช้าวันที่ 5 วันเช็คเอาท์เอเลนาตื่น7 โมงแดเนียลยังนอนอยู่หันหน้าเข้าผนังบรรยากาศในห้องเงียบหนักเอเลนาเดินไปถามเบาๆว่านายโอเคไหมแดเนียลตอบโดยไม่หันเราควรเก็บของเช็คเอาท์อีกไม่กี่ชั่วโมงเอเลนาพยักหน้าเริ่มพับเสื้อผ้าเงียบๆเธอไม่กล้าพูดอะไรเพิ่มใจจริงหวังว่าจะมีสัญญาณให้อภัยบ้างแต่กลับรู้สึกถึงช่องว่างที่กว้างขึ้นเช้าสายเก็บของเสร็จทั้งคู่ลงไปเช็คเอาท์พนักงานต้อนรับสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปไม่มีรอยยิ้มไม่มีบทสนทนาแดเนียลยื่นกุญแจห้องแล้ว รอข้างนอกเอเลนาจ่ายเงินเธอถามหรือฉันบินกลับดีกว่าแดเนียลหยุดนิดหน่อยไม่ไปด้วยกันเถอะการขับรถกลับจอร์เจีย7 ชั่วโมงเงียบกริบตลอดทางแดเนียลจ้องถนนเอเลนาพยายามชวนคุยบ้างถามว่าจะแวะกินข้าวไหมแต่คำตอบสั้นๆครั้งหนึ่งเธอพูดเบาๆฉันรู้ว่าฉันผิดที่ไม่บอกเร็วฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกแดเนียลเงียบพักใหญ่ก่อนตอบมันไม่ใช่แค่ผิดพลาดเธอเปลี่ยนรากฐานของทุกอย่างเอเลนาเงียบเธอเข้าใจความโกรธของเขาแต่ยังหวังว่าเวลาและความจริงใจจะเยียวยาได้ระหว่างทางแวะปั๊มแดเนียลเติมน้ำมันเอเลนาเข้าห้องน้ำพอกลับมาเห็นเขานั่งจ้องพวงมาลัยเหม่อลอยขับต่ออีกชั่วโมงแดเนียลเลี้ยวเข้าที่พักโมเทลข้างทางบอกว่าเหนื่อยเกินกว่าจะขับต่อในห้องโมเทลบรรยากาศเย็นเยือกแดเนียลนั่งขอบเตียงจ้องมือถือเอเลนานั่งเก้าอี้ริมหน้าต่างถามอีกครั้งว่าอยากคุยไหมฉันฟังพอแล้วแค่อยากคิดเขาตอบเบาๆคืนนั้นเอเลนานอนไม่หลับรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ใช่เพราะเขาขู่ชัดเจนแต่ความเงียบของเขาดูอันตรายตี 2แดเนียลออกจากห้องเอเลนาไม่ถามว่าออกไปไหนรออย่างหวาดหวั่นชั่วโมงกว่าเขากลับมาพร้อมถุงจากร้านสะดวกซื้อ24 ชั่วโมงขนม น้ำและมีดพกกล่องใหม่เขาไม่พูดอะไรเอเลนาไม่กล้าถามแต่สัญชาตญาณบอกว่าไม่ใช่เรื่องปกติเช้าถัดมาเขาบอกพร้อมขับต่ออารมณ์ในรถเย็นกว่าที่เคยเอเลนาเสนอจะขับแทนไม่ฉันอยากควบคุมเองประโยคนั้นติดอยู่ในใจเธอบ่ายนั้นแวะพักรถเปลี่ยวใกล้ชายแดนรัฐลานจอดรถว่างเปล่าแดเนียลเดินเข้าไปในป่าเล็กๆเอเลนารอพักแล้วตามไปเรียกเขาไม่ตอบเธอเจอเขานั่งมองต้นไม้เราเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้เธอพูดอย่างระวังถ้านายไม่อยากอยู่กับฉันอีกฉันเข้าใจแต่ฉันอยากรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงแดเนียลหันมามองช้าๆฉันแค่ต้องทำใจทั้งคู่นั่งเงียบเอเลนาร้องไห้เบาๆไม่เสียงดังแดเนียลไม่ปลอบเขาลุกเดินกลับรถในที่สุดถึงบ้านที่จอร์เจียแดเนียลจอดรถบอกคืนนี้เธอพักที่นี่ก่อนแต่เราต้องการพื้นที่เอเลนาพยักหน้าเหนื่อยเกินกว่าจะเถียงเธอเอากระเป๋าเข้าไปนอนห้องรับแขกเย็นนั้นเธอส่งข้อความหาเพื่อนเขารู้ทุกอย่างแล้วฉันไม่รู้จะทำไงกลัวแต่พยายามสงบนั่นคือข้อความสุดท้ายของเธอคืนวันที่ 6หลังกลับจากฟลอริดาเอเลนายังพักบ้านแดเนียลบรรยากาศยังตึงเครียดเธอหวังว่าการแยกกันตอนกลางวันจะช่วยให้เย็นลงแดเนียลออกไปทั้ง วันไม่บอกว่าไปไหนเอเลนาไม่ถามเธออยู่บ้านคนเดียว ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อหรือไปดี 20:30 น.แดเนียลกลับมาพร้อมอาหารเย็นวางบนเคาน์เตอร์เอเลนาถามอย่างระวังซื้อให้เราสองคนเหรอเขาพยักหน้า กินข้าวกัน ทั้งคู่นั่งเงียบเอเลนาพยายามหาคำพูด แต่ไม่มีอะไรดูปลอดภัย หลังจากกินไปไม่กี่คำแดเนียลพูดเบาๆ ฉันคิดเยอะมาก เรื่องเธอเรื่องเราเรื่องความจริง เอเลนาวางส้อมโอเค แดเนียลต่อฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเจอเรื่องแบบนี้ รู้สึกเหมือนถูกโกหก ไม่ได้เลือกเอง เอเลนาตอบเบาๆ นายเลือกได้เสมอ ฉันไม่เคยขอ อังนายฉันรักนายยังรักอยู่แดเนียลไม่ตอบทันที มองเธอแล้วเบือนหน้า หลังอาหารเย็นเอเลนาเสนอจะล้างจานเขาบอกเดี๋ยวทำเองเธอเดินเข้าห้องรับแขกส่งข้อความหาเพื่อนคืนนี้ เขาสงบเรากินข้าวด้วยกัน ยังคิดอยู่ว่าจะไปพรุ่งนี้ดีไหม ข้อความสุดท้าย ในชีวิตเธอประมาณ 23:15 น.เพื่อนบ้านได้ยินเสียงตะโกนของผู้ชาย เธอโกหกฉัน ตามด้วยเสียงดังโครมเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่า แค่ไม่กี่นาทีแล้ว เงียบสนิทจากรายงานตำรวจเหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นเร็วมากแดเนียลบุกเข้าห้องรับแขกที่เอเลนากำลังเปลี่ยนชุดนอนทั้งคู่ทะเลาะกันสั้น หาเอเลนาพยายามปลอบแต่ความโกรธของแดเนียลที่สะสมมาหลายวันระเบิดออก 23:20 น.เขาเดินไปครัวหยิบมีดที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อวันนั้น มีใบเสร็จ และกล้องวงจรปิดยืนยัน ในห้องนอนเกิดการต่อสู้ มีร่องรอยเฟอร์นิเจอร์ล้มเสื้อผ้าขาด และบาดแผลป้องกันตัวที่แขน และมือของเอเลนาเธอพยายามสู้เพื่อชีวิตแดเนียลแทงเธอหลายแผลที่ลำตัวส่วนบนและท้องเพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดสั้นๆแล้วเงียบแดเนียลโทร 911 เองตอน 23:27 น.เสียงสั่นแต่ยังตั้งสติผมแทงคน เมียผมว่าพวกเขากำลังจะตายขอความช่วยเหลือด่วน เมื่อรถพยาบาล ติงเอเลนานอนแน่นิ่งข้างเตียงเสียชีวิตที่เกิดเหตุ 23:45 น.แดเนียลยอมจำนนโดยไม่ขัดขืนบอกตำรวจผมทนไม่ไหวผมเจอเรื่องที่ไม่ควรรู้ ผมเสียการควบคุม ผลตรวจไม่มีแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดในตัวเขาอาวุธถูกยึดบ้านถูกปิดผนึกเพื่อตรวจสอบ ข่าวแพร่กระจายเร็วทั้งในและนอกประเทศหลายสื่อเน้นเรื่องที่เอเลนาเป็นหญิงข้ามเพศจุดประเด็นถกเถียงหนักแดเนียลถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับ2ไม่ได้รับการประกันตัวศาลแรกเขาแทบไม่มีอารมณ์พิพากษาสุดท้ายจำคุก 25 ปี ไม่มีทันบนครอบครัว และเพื่อนเอเลนาร้องไห้หน้าศาลลูกสาวเราตายเพราะอยากมีชีวิตจริงคำตัดสินนี้ไม่ทำให้เขากลับมาแต่เราหวังว่ามันจะเป็นข้อความว่าตัวตนของใครไม่ควรต้องแลกด้วยชีวิตกลุ่มสิทธิ LGBTQ ทั่วประเทศยกคดีนี้เป็นกรณีตัวอย่างของความรุนแรงต่อหญิงข้ามเพศเพื่อน หาจัดงานรำลึกจัดตั้งมูลนิธิ The Elena Hope Project ช่วยเหลือเยาวชนข้ามเพศเรื่องที่อยู่อาศัยสุขภาพจิต และกฎหมายส่วนแดเนียลยื่นอุทธรณ์แต่ศาลสูงสุดยืนตามคำพิพากษาเดิมความยุติธรรมทางกฎหมายเกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่มีใครได้เอเลนากลับมาเธอแต่งงานได้แค่สัปดาห์เดียวอนาคต เพิ่งเริ่มต้นเรื่องราวของเอเลนายังคงถูกเล่าต่อเพื่อเตือนสังคมว่า ความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ และการยอมรับคือสิ่งที่จะทำให้โลกปลอดภัยกว่าสำหรับทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม